โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับก็อัดต่อกันเลยนี่แหละนะครับก็คลิปแรกเปิดผิดไปไม่เป็นไรนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับคุกกี้โคเบอรี่เข้ามาแล้วนะครับเนาะนี่เดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับ วิอะไรเข้าตา อะไรเข้าตาไม่รู้ทุกคน <laughs> วิอะไรเข้าตา อะไรเข้าตาเนี่ย ฮัลโหล ขนตาแทงเหรอ ไม่รู้อะครับนะน่าจะหายละอ่ะนี่นะครับผมเนาะคุกกี้นะครับโคเบอรี่นะครับนี่เลยนะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาปั้น max กันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยโอ้ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบสัตว์เลี้ยงโคเบอรี่มากเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงโคเบอรี่นี่คือสวยมากนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะสุ่มคุกกี้นะครับแล้วก็เอา potion จากคุกกี้ส่วนสัตว์เลี้ยงเราจะ สุ่มตันเลยนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับผมกด สุ่มไปหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ ออกมาที่เรียบร้อยโคเบอรี่นะครับเดี๋ยวเอา potion ยัดเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นสายประหยัดนะครับเนาะสายประหยัดก็เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยแหละนะครับเนาะไม่ต้องไปใช้เพชรให้มันเปลืองนะครับจะได้มีเพชรเก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นล่าสุดละกันจะได้หาง่ายนิดนึงนะครับ เอ้ยเหมือนพริกหยวกจะอัพได้ด้วยนะครับ อ่ะอัพพริกหยวกสักหน่อยละกันนะครับชึบอัพไปเลยเวล11นะครับผม อ่ะโคเบอรี่นะครับ อัพมานะครับชึบ เดี๋ยวผมไม่สามารถไอ้นี่ได้เลยอะ <laughs> แต่ผมไม่รู้เลยว่าปกติแล้วนะครับถ้าเป็น patch เก่านะถ้าเป็น patch เก่าสำหรับการใช้ potion เนี่ยเราสามารถแบบเลือกได้เลยก็คือจะแบบทีเดียวอะ limit อะนะครับก็คือแบบมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวลากขึ้นอะลากขึ้นลากตัดมันจะเป็นตัวดึงอะครับก็คือถ้าเราจะตันเราก็ดึงให้ไปทีเดียวเลยนะครับแต่อันนี้เหมือนจะทำไม่ได้นะครับเหมือนเราต้องกาวเลยนะครับก็คืออัพไปอีกนะครับ แล้ว potion ข้างบนไม่หายด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันพอหรือไม่พอนะเนี่ย อ่ะนะครับหายไปแล้ว โอเค เวล13เดี๋ยวอาจจะต้องสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับสุ่มอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เวล12นะครับ คือถ้าใช้ไปเวล14 15เนี่ยใช้ประมาณ90 potion ไม่พอนะเดี๋ยวไปสุ่มเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกะยากนิดนึงนะในมุมผมนะสำหรับการใช้ potion ครั้งนี้นะครับมันดูกะยากไปนิดนึงมันไม่นิดหรอกมันก็กะยากเลยแหละนะครับเนาะถ้าจะปั้นให้ตันนะครับอาจจะต้องสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะกดสุ่มไปเลยนะครับจะออกมา40ไหมไม่ออกหรอกนะครับ พริกหยวกออกมาอีกนะครับ อันนี้อยากให้ทำกลับมาอยากให้เอากลับมาเหมือนกันนะสำหรับการดึง potion เนี่ยผมจะได้กะถูกนะว่าต้องใช้อะไรประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับผมเนาะอยากให้เอากลับมาอยากให้เอากลับมานะครับ ไปได้พริกหยวกอีกนะครับผม คือ60เนี่ยได้2เวลเนาะ60ได้2เวลจากที่ผมจำได้นะตอนนี้ผมมี potion 58นะครับ อ๋อ ผมต้องสุ่มเพิ่มอีกประมาณ2ครั้งอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรสุ่มไปนะครับผมค่อนข้างที่จะงงเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยหรอกนิดหน่อยนะครับงงเลยแหละนะครับชึบ ได้โคเบอรี่มานะครับเวล10ผมเอาไปอีกสักครั้งหนึ่งเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปไอ้นี่สัตว์เลี้ยงกันทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูได้กันเวลสักเท่าไหร่นะครับ ใครรู้นะว่าผมใช้เพชรเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็จำไม่ได้แล้วใช้เพชรไปเท่าไหร่นะครับผม ชึบ เวล10ใช้ potion 23ยัดไปเลยนะครับเรียบร้อย max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุกกี้นักสะสมสมบัตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้คะแนนดีกันหรือเปล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปที่สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับสัตว์เลี้ยงอันนี้ภารกิจเนาะได้มา รับมาก่อนมีอะไรให้แลกไหมผมแลกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วไม่น่ามีอะไรให้แลกละ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปที่สัตว์เลี้ยงต่อเลยน่าจะหมดสัก10,000ไหมสัตว์เลี้ยง5ครั้งนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะตันเยอะแล้ว นะครับผม มาที่สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ สุ่มไป1ครั้งนะครับ ชึบ40 2ครั้ง80 3ครั้ง120นะครับ เอาสัก4ครั้งก่อนไหม4ครั้ง4ครั้งเดี๋ยวลองไปอัพดูก่อนนะครับว่าสัตว์เลี้ยงได้เวลเท่าไหร่กันแล้วนะครับผมแต่สัตว์เลี้ยงเขาน่ารักมากเลยนะสัตว์เลี้ยงโคเบอรี่อ่ะ ทุกคนน่ารักจริงนะครับ แล้วเราจะเข้าอ๋อเพจอยู่ด้านบนนะนี่ยังไม่ชินนะครับ <laughs> ปรับมาแล้วยังไม่ชินนะครับแต่เกือบจะชินละ สัตว์เลี้ยงนะครับเอาเป็นล่าสุดจะได้หาง่ายๆนะครับ โอเค แล้วก็กดอัพไปเลยไม่มีอัพทีเดียวอ่ะรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับได้เวล11นะครับเวล11นี่ขาดอีกสุ่มสัก2ครั้งเนาะ2ครั้ง40 4 1 4 4 2 8นะครับ3 9 10อ่ะ2ครั้งนะครับอีก2ครั้งก็ใครรู้นะผมใช้เพชรไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ <laughs> แต่รู้สึกว่าเพชรมันหมดเยอะมากขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะ2ครั้งนะครับเดี๋ยวเอา potion จัดเอานะครับชึบ โอเคนะครับ ไม่รู้พอหรือเปล่านะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ พอไหมอ่ะได้เวลเท่าไหร่เองนะครับ โอ้ได้เวล13หรอ13 14 6โอ้ขาด1 potion เอาสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะ รู้สึกหมดเยอะเหลือเกินนะครับคลิปนี้ <laughs> โอเคนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับมาเลย กดสุ่มไปนะครับ น่าจะตันแหละนะครับหมดเยอะมากนะครับไลน์นี้ ไม่ใช่ไลน์นี้คลิปนี้นะครับรู้สึกหมดเยอะ <laughs> โอเคนะครับไปเลย ปึ๊บแล้วก็เอา potion ยัดไปเลยนะครับ26 potion ไป โอเคนะครับก็ potion เหลือ9ขวดนะครับ เดี๋ยวมายืนก่อนนะครับ <laughs> อุตส่าห์อัพมานะโคเบอรี่นะนี่นะครับตัวละครโคเบอรี่นะครับล็อบบี้ที่ค่อนข้างที่จะสวยกับเขาหน่อยนะครับเอาเป็นล็อบบี้อะไรดีอะ ล็อบบี้มันดู dark dark อะเนาะ เอาล็อบบี้ธรรมดาเลยแล้วกันเนาะนี่แหละเข้าสุดแล้ว <laughs> ล็อบบี้อะไรก็เข้าเนาะอันนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักนิดหน่อยนะครับก็ตัวละครผมลืมทำ candy เลยนะครับเดี๋ยวน่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินก็มาทำของให้ดูนะว่าการทำคุกกี้ตันเนี่ยหมดไปเยอะหรือเปล่า <laughs> แต่ก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะโอมาเดี๋ยวดูว่าอันนี้จะหมดไปเท่าไหร่เนาะสำหรับวัตถุดิบเนาะ ผมขออนุญาตซื้อไปเลยละกันนะครับ ชึบ โอเคเวลแรกติดค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะทีเดียวเลยนะครับขอซื้อสัก เยอะๆเลยนะครับสัก25นะเยอะแล้ว25นะครับ <laughs> อันนี้ก็เอาสักทีเดียวอะนะครับสัก50 1,500นะครับ1,500ชึบ ติดไหมติดติดไหมติดติดไหม ไม่ติด <laughs> ติดเปล่าไม่ติดนะครับโอ้โหติดยากเลยทีนี้ ผงจะพอไหมติดไหม นะครับเวล4แล้วเวลสุดท้าย ติดเปล่าอุ้ย โอ้โหติดง่ายมากนะครับรอบนี้นะครับสำหรับ candy 5เดี๋ยวสลับกันสักนิดนึงนะครับ ใช้เลยนะครับเพิ่มเยลลี่ทั้งหมด <laughs> สไตล์ผมอยู่แล้วเพิ่มเยลลี่ทั้งหมดอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากให้ผมเอาโคเบอรี่ไปเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมหมดไปเท่าไหร่แต่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม